สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็คลิปนี้ ตั้งใจจะกลับมาที่บ้านครับผม มาหาแม่ครับ จะลองชิมฝีมือแม่ทำกับข้าวให้ครับผม ช่วงนี้ก็รอดูบรรยากาศ ก่อนกลับบ้านนะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางกลับบ้านของผมทุกวันนะครับ สมัยตอน ยังเป็นบ่าวน้อยนะครับ ถึงแม้จะผ่านไปหลายปีบรรยากาศก็ยังดีอยู่ครับเนี่ย ลองดูนะครับ ได้ฟิลครับบรรยากาศดีมากเลย ลองแวะถ่าย ชมบรรยากาศข้างทางแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับบรรยากาศข้างทางครับผม ก่อนกลับบ้านครับอ่ะแวะถ่ายสักนิดนึง บรรยากาศบ้านเรานี่ก็ดีใช้ได้นะไม่แพ้ใครเลย <laughs> โปรโมทบ้านตัวเองซะงั้น นี่ครับบ้านป่าตึงนะครับนี่ทุ่งนาสวยงามครับ ครับก่อนกลับบ้านก็ขอ เก็บบรรยากาศข้างทางครับผมครับ ทุ่งนา สวยงามครับ บ้านเราก็มีบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติเยอะเหมือนกันต้องถ่ายเก็บไว้เยอะๆครับ บ้านกาดใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้เลย ถึงแล้วครับผม บ้านเกิดสมัยเด็กๆจริงๆเลยบ้านหลังนี้ ครับ อนุรักษ์ไว้ครับบ้านครับผม เก่ามาก นี่พ่อผมก็เลี้ยงไก่ด้วยครับ ถ่ายไก่สักหน่อยนึง มาบ้านทั้งทีต้อง โปรโมทหน่อย ไก่ชน <laughs> ครับไก่เยอะมากเลย ความสุขเล็กๆของคนแก่นะครับเนาะ เลี้ยงไปมีความสุขไป อ่ะ อ่ะนี่ก็เป็นบ้านลุงและนะอยู่ที่นี่ครับ ถ่ายหน่อย อ่ะมีศาลาด้วย ครับศาลาริมน้ำครับ มีปลาด้วยนะครับเนี่ยอ่ะดูสักหน่อยนึงไหนก็มาละ ไม่รู้ปลาโตยังตอนนี้ ไม่มีมือตกปลาเนาะเออ นี่ครับนี่ก็เป็น บ่อปลา เลี้ยงในบ้านครับผม ครับลองดูบรรยากาศครับธรรมชาติใช้ได้เหมือนกัน อ่ะนี่บ่อปลาอีกมุมนึงนะครับ วันนี้ไม่มีมือตกปลาครับผม ถ้ามีนี่ อยากจะทำคลิปตกปลาซะหน่อย อ่ะมีปลาด้วย นี่บ้านลุงนะครับ สิงห์นักปั่น ทีมลุ่มน้ำแม่กวง นี่ ลุงรักสุขภาพนะครับ พ่อนะครับผมพ่อจริงๆเลยอ่ะ เข้ากล้องหน่อย อันนี้ก็อยู่ในแก๊งสิงห์นักปั่นเหมือนกันครับ นี่ ไปทางไหนก็มีแต่ไก่นะครับความสุขคนแก่อ่ะ เลี้ยงไก่อยู่บ้าน อ่ะไก่ชนครับ ว่างๆทำรีวิวไก่ชนเล่นดีกว่า <laughs> อ่ะพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ อ่ะไก่ไม่สู้กล้อง ข้างในอีกมุมนึง นี่ครับทางขึ้นบ้าน บ้านเกิดจริงๆเลย <laughs> วันนี้จะอย่างให้กิน
ตำพริกอ่องอ่ะ
แล้วก็อย่าง
แกงบะฟัก
แกงปลาฟักเนาะวันนี้จะเป็นแม่แยกกินให้เนาะ เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวไปซื้อโคติการก่อน
ไปกัน
ไปเนาะครับ ไปตลาดครับให้แม่ไปซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารกันครับผม นี่แม่ผมครับสุดที่รักเลย รักมากคนนี้ <laughs> ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะ ครับ <laughs> เอาเอามาเลยมาดีครับ ครับนี่ก็ ตลาดกาดใหม่นะครับบ้านกาดใหม่ครับ อ่ะมาส่งแม่ซื้อวัตถุดิบไปทำอาหารนะครับตอนนี้ อ่ะ แม่ซื้ออย่าง ซื้ออย่าง เปลือกส้ม รายการเนี่ยกะ อ๋ออันนี้ไปอย่างนั้นน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องอ่ะ
เอา
ส้ม
บะเขือส้ม นักซื้ออย่างไร
ส้ม หมู
หมู
อืม
เนาะ อันนี้นี่ร้านป้ายนะครับ <laughs> จำชื่อไม่ได้ ร้านร้านปลาดาเนาะครับ ครับนี่ปลาดาครับ ปลาดา บ้านกันใหม่ <laughs> ครับ อ่ะ ไปต่อครับ ต้นหอมผักชี ครับ เดี๋ยวขอถ่ายครับนะครับพี่ไก่ครับ
อ๋อ ไก่
<laughs> เลยถ่าย ครับผมครับ วัตถุดิบครับไก่อ่ะ แตงครับบะแตง
โอ้ ลืมเหลือกระดูก แล้วเอา
<laughs> ครับ
กลับไปน้ำพริกอ่อง
ครับได้เลยครับเดี๋ยววันนี้ได้กินฝีมือแม่ละ แม่เพนนะครับแม่เพน อ่ะ
แตงกับน้ำพริก
ครับ วันหยุดทั้งทีต้องมากินฝีมือแม่ครับ
มีระดับ
อืม บะฟักมีแน่เนาะบ้านบ้านมีบะฟักกันเนาะ ครับ
ผักกับผักกาดอย่างเดียวก็
อ๋อ
บัว
ครับ มีสแกนไม่ยากกินเนาะ ครับ ครับอะไรครับ ซื้อของเสร็จแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านไปทำอาหารครับ